สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout ครับดำเนินการโดยบริษัท Heaven Better จำกัด จำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิด สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าของยี่ห้อ Behringer ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูกันเลยครับ เป็นมิกเซอร์ครับมิกเซอร์ XENYX QX1832 USB หน้าตาประมาณนี้มี ไมค์6ไมค์ มีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่า หน้านี้รู้สึกว่าจะดูแล้ว ไม่สามารถที่จะเห็นถึงรายละเอียดของแต่ละช่องว่ามีอะไร ตัวอักษรอะไรกำกับไว้อยู่ เดี๋ยวพาไปดู ภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ชัดเจนขึ้น ครับสักครู่ครับ นี่ ดูอย่างนี้ดีกว่านะ เอาให้ชัดๆไปเลย ช่องไมค์ 1 2 3 4 5 6 ไมค์ XLR ก็สามารถใช้ไมค์ได้ทั้งDynamic แล้วก็ USB ช่องต่อมาเป็นช่อง Line ช่อง Line ก็เป็นสัญญาณ ประจำการของแต่ละช่องเหมือนกัน แต่ว่าระดับความแรงของสัญญาณก็จะแตกต่างกัน อันนี้เบากว่า นี่แรงกว่า แล้วก็ ปุ่ม มีปุ่ม low cut ก็คือเวลาเราใช้ไมค์เนี่ย ควรจะ ตัด ความถี่ low ออก เพราะว่าความถี่ low นี่ จะทำให้เสียงพูดออกมาไม่ชัด อาจจะมีเสียงพึบพับ ตามมาด้วย ก็มีตัวนี้ ตัด แล้วก็ gain ก็คือความเบาความแรงของสัญญาณ ก็ปรับเอา ก็เวลาใช้ไมค์ก็ปรับไมค์ใช้ไลน์ก็ปรับไลน์ อย่างเช่นเราใช้ไมค์ช่องนี้อยู่ใช้ไมค์นะ แล้วก็ เราก็มา เอาสัญญาณไมค์ออกเอาไมค์ออกแล้วก็ใช้สัญญาณไลน์ทีนี้สัญญาณไลน์เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ แรง ถ้าเราไม่ปรับ ลด ตัวความแรงของสัญญาณลงมาเสียงออกไปก็จะแตก ก็ตัวนี้ใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ซ้ายเบาขวาเพิ่ม ก็ปรับเอาครับ ปุ่มต่อมาเป็นคอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์คือการบีบกด compress บีบกดสัญญาณ จะเป็นสัญญาณเครื่องดนตรีสัญญาณเสียงร้องอะไรพวกนี้แหละ ที่ดังบางคนก็ร้องเบาบางคนก็ร้องดังบางทีก็มีช่วงจังหวะที่มันกระชาก อะไรประมาณนี้ก็เลยใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ ก็หมุน ปรับเอา ซ้ายลดขวาเพิ่ม EQ ก็มีประจำการทุกช่องไมค์เลย ช่องไมค์ทุกช่องไมค์ก็จะมี EQ กับ High Mid Low High Mid Low แต่ว่า Mid นี่ก็จะมีเพิ่มเติมเป็นมีความถี่ให้เห็นด้วย ปรับความถี่ได้ด้วยว่าความถี่250 นี่ก็เอาเพิ่มกี่ dB ดีนี่มีบวกให้กับความแรงสักเท่าไหร่ ความถี่ 800 จะเพิ่มขยายสักเท่าไหร่ประมาณนี้แหละ ก็มีให้ใช้ก็โอเคนะ มีเพิ่มเข้ามาอีกปุ่มหนึ่งละเอียดขึ้น ก็ low ก็มีเป็นลักษณะเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าเขามีปุ่มเดียวก็จะมีเป็นความแรงเฉยๆความแรงก็คือ low นี่อยู่ในย่านความถี่ 80 เฮิรตซ์ 80 ก็ถือว่ายังไม่ low มาก 80 เฮิรตซ์อาจจะ 80 เฮิรตซ์ลงมาหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ก็ขอติดไว้ก่อน เพราะความถี่ของพวกเสียงต่ำพวกเสียงต่ำนี่ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูก่อนนี่ก็แบ่งความถี่ของเสียงออกเป็นย่านๆตามนี้ฮะเห็นไหม20 เฮิรตซ์ถึง 20K เฮิรตซ์เริ่มต้นที่ sub bass คือเสียงต่ำสุดเลย ต่ำสุดก็คือ 30การอันนี้คือย่อยๆของเขาก็จะมี 35 36 อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ 40 30ถึง40 ถึง 4 ถึง 50 น่าจะเป็น 50 ตัวนี้ ก็ยังเป็น sub bass อยู่ 30 40 sub bass โอเค 50 นี่ก็เป็นครึ่งๆกลางๆแล้ว แล้วก็ mid bass เพราะว่าไอ้ตัวส่วนตัวเมื่อกี้ฮะตัวนี้ 80 เฮิรตซ์ก็คืออยู่ในย่านของ mid bass ยังไม่จบกายภาพใหญ่ๆ ไปดูกันต่อเนี่ย Mid Bass ปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Aux กับ Auxiliary ก็ใช้ ร่วมกับช่อง Aux Monitor จะใช้ ตอนเราไม่ใช้ Aux ก็ใช้ Monitor ก็ได้ Monitor ก็จะเป็น Monitor ใช้ร่วมกันกับ Monitor ช่อง Monitor ฮะ แล้วก็ Pre นี่ ปกติก็จะใช้ในลักษณะที่ ฟังเสียงก่อนที่จะใช้ ออกก็จะให้ออกไปสู่ระบบ BT1 Effect ก็ใช้ร่วมกับ โปรแกรม Effect Mute ก็คือปิดเสียง ปิดเสียงก่อนจะออกไปสู่ระบบ ตัวนี้เห็นไหมฮะ ก็ช่องใหม่ตัวนี้นะ เดี๋ยวไปดูช่องสเตอร์อีกทีสเตอริโอ ก็ไมค์สไลด์ก็ไมค์ก็1 2 3 4 5 6ก็เป็นไมค์เพียวๆ แล้วก็มีช่องหนึ่งกับช่องสองก็จะแปลกหน่อยก็คือ กรณีที่เราใช้ไมค์ลอยของ Behringer ก็ใช้2ช่องนี้ แล้วก็จะมี สไลด์แต่ละสไลด์ก็จะมี ปุ่ม ต่างๆ มีปุ่มโซโล่ปุ่ม sub ปุ่ม main solo ก็คือฟังเสียงแล้ว ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วก็ไปฟังเสียงเอาฟังเสียงอีกทีนึงก็คือหูฟังแหละ มองไปทางหูฟังเราดักฟังเสียงก่อนก่อนที่จะออก ไปสู่ระบบ sub ก็เป็น sub group sub group ก็ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วก็เราจะเอาสัญญาณช่องนี้ไปใช้ใน sub group ก็กดตรงนี้ main เนี่ยต้องกดอยู่แล้วครับไม่งั้นไม่ออกก็กดก็สู่ ลำโพงซ้ายขวา amp หรือมันก็ amp สำหรับ ขยายออกลำโพงต่อไป แล้วก็ทีนี้ก็มาดู ช่องสเตอริโอ ช่องใหม่ไปแล้วช่องสเตอริโอ สเตอริโอก็มี 1 2 3 4 4 ชุด 4 ชุดแต่เขานับเป็น 2 ช่องนะครับสเตอริโอ LR L1 R1 L1 R1 เขานับเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะก็จะมี 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็ตัว EQ ก็จะมีประจำการเหมือนกัน แต่ว่าก็แถมมา ก็จะมี EQ High มี High Mid อีก มี High Mid แล้วก็ Low Low ก็ Low Mid อีก มีทั้ง4ปุ่มนะ EQ แล้วก็มี Low ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ช่องนี้ก็มีประจำการเหมือนกัน ก็ดีนะ มี EQ ปุ่ม EQ ปรับให้ปรับใช้ได้4ปุ่ม ละเอียดขึ้น ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์ของประจำการของแต่ละช่องสเตอริโอ ต่อไปก็จะมาดูด้านบน สเตอริโอ aux return ก็จะเป็นช่อง return ก็สัญญาณกลับเข้ามาใช้ 2 ช่องนี้ แล้วก็ส่งต่อกับช่องเสียงอื่นๆ เพื่อจะนำไปใช้งานต่อไป aux send ก็คือส่งออก ส่งออกก็รับเข้าตรงนี้ นี่ monitor out นี่ monitor ก็ใช้ออกไปทำเป็นมอนิเตอร์อาจจะเป็นมอนิเตอร์ห้อง control ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เป็น RCA อันนี้ Input Output Input ก็แล้วแต่นะ เราจะใช้ก็จะใช้สัญญาณจากภายนอกก็แหล่งเสียงโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ก็ได้ แต่คอมพิวเตอร์เขาก็มี USB อยู่แล้วนะแต่เราจะใช้ช่องนี้เพิ่มก็ได้ Output ที่สำหรับ Record นะก็และอันนี้ก็มีประจำการอยู่ mono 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 ก็จะใช้ mono ก็ใช้ช่อง L ถ้าใช้สเตอริโอก็ 2 ช่อง Line in ก็มีให้มีก็ปุ่มกดอีก Line in ก็บวก 4 dB หรือจะลบ 10 dB ก็อยู่ที่สัญญาณที่เรานำเข้ามาใช้ อันนี้หูฟัง อันนี้ก็ foot switch สำหรับสวิตช์เหยียบครับ มาด้านบน อันนี้ก็คือโปรแกรมเอฟเฟกต์ต่างๆนะ1ถึง4 5ถึง8 9 เยอะแยะเลย ก็เราแค่เราเข้าไปตรงนี้ใช้ปุ่มตัวนี้ ปรับดูเอาแล้วก็ปรับดูแล้วก็ฟัง ปรับดูแล้วก็ส่ง ส่งแล้วก็ฟัง ถ้าไม่ชอบใจก็ผ่านไป ปรับแล้วก็กดด้วยนะฮะ ปรับแล้วก็กด เพราะว่ากดคือการเลือกสำหรับโปรแกรมนั้นๆ เลือกแล้วก็ฟัง ตัวนี้ก็ปุ่มพารามิเตอร์ พารามิเตอร์ก็ปรับสั้นปรับยาว พารามิเตอร์ความกว้างความแคบของตัวเสียง อันนี้ EQ 9 band สำหรับ Output ก็ใช้ EQ ก็ได้ หรือจะใช้เป็น Feedback Detection ก็ได้ ก็กรณีเกิดเสียงหอนปุ๊บเราก็กดปุ่มกดปุ่มนี้ก็จะมีโชว์ว่ามีการกระพริบอยู่ช่องไหน ก็เราก็ไปจัดการกับช่องนั้นความถี่นั้นๆ อันนี้ก็ aux send แล้วก็ aux return ก็มาใช้ปุ่มนี้ควบคุม aux 1จะไปใน to monitor ก็แล้วแต่ส่งไปที่ monitor ตัวนี้ surround surround ก็น่าจะเคยฟังมาแล้วบ้างนะ อยู่ในส่วนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมียุคของ ฮิต ดูหนังมี surround มีลำโพง surround อย่างเงี้ย รอบทิศทาง ไอ้ตัวนี้ก็ ลักษณะคล้ายกัน แล้วก็มี voice canceller ก็คือตัวนี้ ปุ่มตัวนี้ก็จะมา ตัดเสียงร้องฮะคาราโอเกะ Monitor Mute Effect Aux Mute Sub USB 2 True Track ก็นี่ใช้นี่ Sub 1 2 ก็ปรับเอาตรงนี้ Main Mix ก็ปรับเอาตัวนี้ ก็ได้ Phone Control Room USB to Track to Main นี่ to Main จะเอา USB ไปออก Main ก็ต้องกดตัวนี้ ก็ตอนนี้ก็เลือกเอา ปรับจะเอาซ้ายจะเอาขวาก็กดปุ่ม หรือทั้งสองก็กดทั้งสอง Solo Normal PFL Level Set Main Solo เอาก็เลือกเอาเลือกกดปุ่มเอามันจะฟังเสียงอะไรก่อน ก็ตัวนี้ Main Mix Main Mix ก็เป็นปุ่มสไลด์สำหรับไปควบคุม Output ดูด้านหน้าเครื่องแล้วก็ไปดูด้านหลังเครื่อง ด้านหลังเครื่องก็จะมี ปุ่ม on power ปุ่ม Phantom ก็ใช้ไฟ สำหรับ ไมค์คอนเดนเซอร์ ปุ่ม LR LR เหมือนกันแต่เป็น แจ็ค phone ตัวนี้ก็เป็น sub up sub group นะฮะมี sub 1 sub 2 Control Room ก็พวกมอนิเตอร์ อันนี้ก็จะเป็น ตัว Channel Insert ก็จะมี สำหรับเอฟเฟกภายนอกเอฟเฟกพวก Processor พวก Reverb พวก Echo F อะไรประมาณนั้นนะที่ต้องส่งเข้ามาใช้ร่วมงานด้วยกัน ตัวนี้จะเป็น USB ก็ต่อสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ ก็ประมาณนี้ นี่คือหน้าตาภาพรวมของเขา ก็ด้านหลังที่พูดไปเมื่อสักครู่ อันนี้ก็ด้านข้างสองข้างข้างซ้ายข้างขวา เอ๊ะด้านบนด้าน top ทีนี้การนำไปใช้งานนะก็ ปรับใช้เอา สัญญาณ พอ เราเข้าใจสัญญาณแล้วก็ สามารถปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ช่องไหน ช่องไหน กีตาร์ ผ่าน DI box เข้ามานี่ ไมค์ dynamic เข้านี่ไม่ต้องเปิด Phantom Output นี่ก็ออกสู่มอนิเตอร์ไม่ใช่มอนิเตอร์ลำโพง Active มีที่มีแอมอยู่ในตัว อันนี้จะเป็น MP3 Player ก็เข้ามาช่อง In RCA ตัวนี้ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดก็เข้าสเตอริโอ ตัวนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์ก็นี่มอนิเตอร์นี่ output มา ตรงนี้ช่องหนึ่งใช้ตัวนี้อีกอันหนึ่ง เพราะว่ามันไม่พอก็ต้อง ตัวนี้เข้ามาช่วยได้ อันนี้สวิตช์เหยียบฮะ foot switch ตรงนี้ก็ลักษณะก็คล้ายๆกันมีแต่ว่า ก็อีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์เหมือนกันเอฟเฟกต์ก็ใช้ send return ตัวนี้นี่ก็เหมือนกัน send กับ return แต่ออกมาเป็นรูปแบบนี้ อันนี้สายตัวนี้ฮะสายตัวนี้ก็เหมือนกับสายเนี่ยสายสามเส้นนี่แหละ อันนี้ก็เป็น record อันนี้ก็เหมือนกันฮะก็เหมือนกันก็ไม่มีอะไรแตกต่าง ทีนี้ก็มาดูคุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์ครับ ก็ มิกเซอร์ตัวนี้มี 18 Input 3/2 bus 3 bus 2 bus ก็คือ bus LR ส่วน 3 bus เนี่ย ก็คือ bus ก็คือเส้นทางเดินของสัญญาณ ผมยัง ไม่ได้เข้าไปดูในข้อมูลของมือถือว่าไอ้ตัวนี้ไอ้3 bus เนี่ย มันอยู่ตรงไหน เป็นมิกเซอร์ระดับพรีเมียม ก็มี preamp ไมโครโฟน XENYX คือ preamp ของไมโครโฟน ที่เป็นของ Behringer ทำไมต้องมี preamp ก็ preamp ก็คือ จะขยายสัญญาณเบื้องต้นก่อนที่เข้าสู่ระบบเพราะสัญญาณของไมโครโฟนนี่ เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะอ่อน เข้าไปสู่ระบบคอยมา เปล่งอีกทีหนึ่ง เช่นเข้าสู่ mix เนี่ยเข้าสู่ mix ก็ปรับที่ gain อีกครั้งหนึ่ง เพื่อหาความเหมาะสม แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ประจำการทุกช่องไมค์ที่แจ้งไปแล้วนี้ processor ส่วน processor นี้เป็นของ Klark Teknik ฮะ Klark Teknik Klark Teknik นี้จะเป็น ตัวสินค้า อีกแบรนด์หนึ่ง แต่ว่าเขาก็จอยกันก็คือเขาเอาวงจรของตัว เอฟเฟกเข้าไปใส่ใน มิกเซอร์ของ Behringer ตัวนี้เขาก็จะมี EQ ด้วยนะ มีทำ EQ ออกมาเป็นแบรนด์ของตัวเองก็มี เป็นมิกเซอร์ระดับพรีเมียมเสียงลดรบกวนต่ำ เป็นพิเศษ แล้วก็มี Headroom สูง ก็ Headroom สูงก็เปรียบเสมือนห้อง2 เมตรกับ 3 เมตรนะสูงก็คือ 3 เมตร ใช้สำหรับเวลาเราเดินนะฮะ เวลาเดินหรือว่ายกของอะไรกัน ถ้า ยกของ ถ้า 2 เมตรนี่ยกของมันก็จะลำบากหน่อย ว่าเดี๋ยวก็ชนเดี๋ยวชน แต่มี 3 เมตรขึ้นมาช่วยก็ดีขึ้น สะดวกขึ้น ไอ้ตัวนี้ก็คือเวลาเสียงเข้ามา เพราะเสียงของ หลายๆเสียงที่เข้ามานี่มันไม่ได้ราบเรียบอยู่แล้วมันไม่ได้ตรงอย่างเดียว มันก็มีขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็ดัง เดี๋ยวก็ดัง เดี๋ยวก็เบา แต่ตัวนี้ headroom สูงก็คือมันรองรับ headroom ได้เยอะได้สูง มันทำให้ไม่มี ปัญหาเรื่องสัญญาณเสียงที่มันโดน clip clip ก็คือเสียงแตกอะไรพวกนี้มันจะไม่มีปัญหาตรงนั้น Preamp ไมโครโฟน XENYX ก็ 6 ช่อง ล้ำสมัยพร้อมไฟ Phantom Power คอมเพรสเซอร์ระดับสตูดิโอ 6 ปุ่ม พร้อมฟังก์ชันปุ่มเดียว ปุ่มเดียวก็คือ One Knob จริงๆตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยเราจะมีปุ่ม ให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่านั่นก็คือเป็น อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าการใช้งานก็จะยุ่งยากขึ้น เขาจับเอาฟังก์ชัน แค่ press compress อย่างเดียวไม่ต้องมีอะไรก็คือกดสัญญาณอย่างเดียวเข้ามา อยู่ในแต่ละช่องไมค์ ก็จะให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น กด ขวาก็ เพิ่มกดซ้ายก็ลดปรับใช้กันดู ก็ใช้สำหรับเสียงร้องและเครื่องดนตรีฮะเพราะเสียงคนดนตรีก็รู้อยู่มันคือต่ำๆสูงๆนะ เสียงร้องก็เหมือนกันนะเสียงร้องก็คือเสียงก็มีต่ำๆสูงๆแรงๆเบาๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ไปจัดการให้ บริษัท Klark Teknik คุณภาพสูงพร้อมจอ LED พารามิเตอร์รองรับไมโครโฟน 2.4 กิกะเฮิรตซ์ของ Behringer คุณภาพสูงไม่รวมในชุดก็คือต้องซื้อเพิ่มครับ Interface USB ก็ตรงนี้ก็เป็น ใช้งานกับร่วมกับคอมพิวเตอร์ก็จะมีซอฟต์แวร์ให้ บันทึกเสียงตัดต่อพอดแคสต์ฟรีพร้อมปลั๊กอินเครื่องดนตรีกว่าและเอฟเฟกต์กว่า 150 ตัว ดาวน์โหลดได้ทาง behringer.com Equalizer 3 band ครับ High Mid Low ตัวนี้มันจะมีเพิ่มเข้ามา High Mid Mid High Mid จะมี เพิ่มขึ้นมาเป็น 4 ปุ่ม ก็นี้ก็คือเบื้องต้นก็คือมีแน่นอน High Mid Low แต่ก็มีเพิ่มรายละเอียดมาให้ใช้อีก Equalizer Stereo 9 band ช่วยแก้ไขความถี่ของมอนิเตอร์หรือ mix อย่างแม่นยำก็คือ ก็9 band 9 band ก็มี ประจำการก็คือเวลาช่วยตัวนั้นด้วยนะช่วย feedback เวลามีปัญหาเรื่องไมค์ feedback ก็จะมีไปมีปุ่มกดให้หาความถี่ ที่จะจัดการ feedback ตัวนั้น Effect Stereo Surround 3D XPQ ที่น่าทึ่งสำหรับชีวิตชีวาของ Stereo ปรับปรุงให้ดีขึ้น ปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือเป็น Surround เป็น Surround ฟังก์ชันตัดเสียงสำหรับคาราโอเกะ ก็มีให้ด้วยครับ Output Mix หลักแบบ balance พร้อมขั้วต่อ XLR ชุบทอง Output หูฟังห้องควบคุมและ Output Stereo Record ก็คือ ตัว Output Mix ก็คือ LR เป็นแบบ balance แล้วก็ ตัว XLR ตัวนี้เขา พิเศษก็คือชุบทองเพื่อได้สัญญาณที่ดียิ่งขึ้น Fader แบบ Logarithm Taper ขนาด 60 มิลลิเมตรที่ทนทานและตัวควบคุม แบบหมุนที่ปิดสนิท ก็มี shield ให้เรียบร้อยเลย ก็ ฝุ่นเฟินนี่เขาอยาก ก็ใช้งานได้นานหน่อย Fader แบบ Logarithm Taper ก็คือเป็น fader ที่ อะไรนะเขา มีปรับเสียงอันนั้นก็คือแบ่งเป็น ช่วงล่างๆก็ช่วงบนๆ ถ้าช่วงล่างๆนี้ก็คือเช่นเราดันสไลด์ จาก0ไปหา 50 เสียง แทนที่จะเพิ่มเป็น 50% ก็ไม่ใช่เสียงที่ดังออกมานี้ก็จะเป็นประมาณ 10-20% ก็คือเขาเรียกว่า logarithm ก็ เป็น มีเพิ่มแบบว่าเป็นแบบลอการิทึมมันก็จะมีค่าของมันก็คือค่าตั้งแต่0ถึง50นี่มันก็จะเพิ่มน้อย แต่ว่าก็จะมีเยอะขึ้นก็ช่วงตั้งแต่50ถึง100ก็จะมีตัวนี้ก็จะเสียงฟังแล้วจะฟังได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าความดังมันเพิ่มขึ้นนะ แรงจ่ายไฟแบบ switching Planet Earth ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็น แรงจ่ายไฟที่ยืดหยุ่น ก็คือ100ถึง240ไป ที่ไหนก็อยู่ในช่วงนี้ก็ใช้ได้เลย เขาก็จะปรับหาอัตโนมัติ แล้วก็เสียงที่ปราศจากเสียงรบกวน ก็ไม่มีเสียงรบกวนนะก็คือ เขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้มีการรบกวนอะ เป็น switching ถ้าเป็นเสียงรบกวนก็อาจจะเป็นเสียงรบกวน ก็มาอาจจะมาจากแหล่งจ่ายไฟแหล่งจ่ายไฟไม่ดีนี่เสียงรบกวนเลยนะ หึงเป็นหึงเป็นจีอะไรประมาณนั้น Subgroup 2ช่องพร้อม output แยกจากกัน สำหรับเพิ่มความยืดหยุ่นการกำหนดเส้นทาง2ของสัญญาณ ตอบสนองความถี่ก็ช่อง ไมค์ Input นะครับก็น้อยกว่า 10 ถึง 150 กิโลเฮิรตซ์ 10 เฮิรตซ์ถึง 110 กิโลเฮิรตซ์ ก็เยอะนะกว้างกว้างแต่น้อยกว่าต่างหาก 10 เฮิรตซ์ปกติเสียงที่เราได้ยินก็จะเป็น 20 เฮิรตซ์ถึง 20K แต่เนี่ย ไปถึงนู่นเลย 10 เฮิรตซ์ซ้ายมือ ขวามือ 150 กิโลเฮิรตซ์โอ้โห จะได้ยินกันด้วยนะ แต่ว่าเขาก็เผื่อไว้ เพราะว่า เขาก็เน้นเรื่องการบันทึกเสียงด้วย มีความถี่สูงๆก็รองรับ ได้เยอะ ความถี่ต่ำๆก็เหมือนกัน ก็รองรับได้กว้าง กว้างมากขึ้น ค่าของสัญญาณต่อสัญญาณรบกวน Signal to Noise Ratio ค่าปกติก็ 100 ก็ค่าสูงสุดของตัวนี้ก็ 112 dB ค่าความผิดเพี้ยนของสัญญาณ distortion สัญญาณรวมฮะก็ปกติก็ 0.005% น้อยมากเลย ตัวเลข 3 หลักเลย สูงสุดก็อยู่ที่ 0.004% เสียงรบกวนน้อยมาก แรงจ่ายไฟที่แจ้งไปแล้วคือตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้100 220 VAC 50 60 เฮิรตซ์ ก็บ้านเราใช้ได้ฮะเพราะเราบ้านเรา ความถี่ของ คลื่นก็อยู่ตรงนี้สัญญาณไฟ 50 60 เฮิรตซ์ ก็ ไฟบ้านเราก็ 220 ก็อาจจะสวิงได้ แต่ว่า ก็ ถ้าถึงไม่เกินนี้ไม่เกินนี้ก็คือยังใช้ได้อยู่ ขนาดกว้างก็เท่ากับ 43 เซนติเมตร ลึก 37 เซนติเมตร สูง 90 มิล 90 9 มิลลิ 9 เซนติเมตร น้ำหนักก็ 4.7 กิโล ราคา 14,000 บาท พิเศษ 13,300 บาท รวมภาษี รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อย รับประกันคุณภาพ 1 ปี บริษัทเอเบิลเบเทอร์จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้มีเว็บไซต์ชื่อ audioabout.com แล้วก็มีโซเชียลมีเดียครับตามนี้ครับ แล้วก็มี Line แอดเอาไว้ติดต่อแบบส่งความต้องการของลูกค้าว่าให้เราทำอะไร ขอข้อมูลเพิ่มเติมอะไรบ้าง เราก็จะจัดหาให้สแกน QR Code แล้วก็แอดเป็นเพื่อนเข้ามา แล้วก็มี My Shop เป็นสำหรับเป็นร้านค้าออนไลน์ของไลน์ก็มีสินค้าอยู่หลากหลายฮะเข้าไปดูกันได้ บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันครับถนนนรามีนบุรีกรุงเทพเบอร์โทรก็ 095 232 7081 Line แอดตัวนี้ Line แอดตัวนี้ก็เป็นอันเดียวกันกับตัวนี้ ก็สแกนตัวนี้ดูจะง่ายกว่าท้ายนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชมตัววิดีโอแล้วมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วย ขอบพระคุณมากครับผม